Is โอเค โอ้ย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 กลับก่อนนะจ๊ะวิ่งอย่างเร็วเลย ถึงแล้ว อ่าฮะ โอเค Pick up yeah very good ขอบคุณค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ทั้งไปแล้วก็ทั้งกลับเลย ทีนี้เด็กๆคะวันนี้เด็กๆจะได้เห็นโลมาเตะบอลด้วยนะ เออกม.5อย่าลืมเชียร์นะจ๊ะกม.5น้องๆเสื้อสีฟ้าศูนย์การศึกษาพิเศษอย่าลืมเชียร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เสื้อสีเขียวอย่าลืมเย่ด้วยนะ Oh, everyone, in the next show, you can see dolphin will be kick the ball show. Okay, let's see together. มาแล้ว บอลสีส้มซ้ายขวาเป็นของน้องฟิตกับน้องยอดนะคะ ส่วนทางด้านของบอลสีชมพูและก็บอลสีขาว จะเป็นของสายพันธุ์หัวบาทหรืออิราวดีนั่นเองค่ะ Okay, big match between Irrawaddy and Butternose Show. Kick the ball. Who is the winner? Yeah. อุ้ย Yeah. Yeah. One, two, and three. Woo! น้องฟิตน้องฟิตยิงไปแล้ว ตอนนี้น้องฮันนี่ไอเอ้ยอุ้ยติด ติดที่ฟิตค่ะ โอ้ยอย่างนี้ต้องไปอยู่เดียวเลยเด็กๆดูนะคะ งานฮันนี่ มาฟังเสียงเตะกัน ฟังเสียงเตะค่ะ โอ้ยโอ้